สวัสดีค่ะ เจอกับเมย์ที่ช่อง Mayry May นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้จะพาไปเที่ยวไหนนะคะ พอดีเมื่อวานไปกินข้าวกับน้องมานะคะ แล้วน้องเนี่ยดันทักว่าเราเนี่ย ใส่พระปลอมอ่ะทุกคน มันแบบ มันหยามกันมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะ ไปเช่าพระที่ร้านพี่เอ็มหัตถ์เทพค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่เราจะไปหาพี่เอ็มเนี่ย ก็ต้องหาตังก่อนนะคะ โดยการที่ เอาเงินเก็บของเราเบิกเงินเก็บออกมา เงินเก็บตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ ที่จะมาเช่าพระองค์นี้ มันเป็นพระที่เมย์อยากได้ด้วยแหละ แล้วพอดีก็วันนั้นก็คือแบบ ดันเปิดมาเจอไลฟ์พี่เอ็มพอดีอ่ะ แล้วมันเป็นพระที่เมย์อยากได้อ่ะนึกออกป่ะและจริงๆคือเมย์เป็นคนขี้งกมากเลยนะ ขนาดเนี่ย โทรศัพท์แตกโทรศัพท์พังอ่ะยังไม่กล้าซื้อโทรศัพท์แพงๆเลยนะเนี่ย ที่นั่งอยู่นี่ก็คือนั่งรอเปลี่ยนจอโทรศัพท์อยู่นะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนจอโทรศัพท์เสร็จเนี่ยเมื่อกี้คุยค้างอยู่ในเพจของพี่เอ็มแหละ จะทำการ โอนเงินจอง พระเครื่องแล้วนะคะ ที่เมย์อยากได้ เดี๋ยวรอโทรศัพท์เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพี่เอ็มหัตถ์เทพเลยนะคะ พี่เอ็มสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเพื่อนเหรอ
ไม่ค่ะหนูมาคนเดียว
เอาเห็นนั่งด้วยกันเมื่อกี้
ไม่นะคะเขาขอหนูนั่งด้วย
เอาก่อนนั่งด้วยมารู้จักกันไหมครับ
หนูน่าจะแต่งตัวดีเขาเลย
เอาเลยโอ้ยตายแล้ววันนี้
ต้องถอด
ถอดดีกว่าครับ
ตาดีกว่านี้
โอ้ยไฟดับโอ้ย โอ้ยไม่พอใจปิดไฟด้วย แม่ใจเย็น
คนแรกเลย
คือไม่กล้าให้คนจับพระ
ไม่ธรรมดาหนูไม่ให้จับเลยใครมาขอส่องอะไรอย่างนี้ไม่ให้ส่อง
หรอ
คนแรก
พี่รู้สึก
และคนสุดท้ายวันนี้
หรอแล้วโทษนะอันนี้คือ
พี่ใจเย็น
ฮะ
ปกติไม่ค่อยให้จับนะ
แล้วจับได้ไหม
ส่อง
ห้ามจับพระ
คร่าวๆก่อนส่องคร่าวๆก่อน
คือถ้ามันไม่ได้จับมันก็มองไม่เห็นนะ
เอาลองส่องคร่าวๆก่อนมั่นใจแล้วค่อยจับ
อันนี้พระอันนี้ของที่ไหนครับ
บอกไม่ได้พี่ลองส่องนิดนึงก่อน
ไม่เห็นอะไรเลยดวงดูดิ เอาอย่างนี้พี่จับไปได้เนาะ ให้พี่เดาเลยไหม เหรียญเนี่ย เป็นรูปหยดน้ำใช่ไหม ใส่ทองมาด้วย
อ่ะ
และมีสร้อยด้วย
อ่ะ
สร้อยนี่น่าจะประมาณ2 สลึงอะถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ใครจะมีเงินเยอะขนาดนั้น
สลึงนึงอะ
ประมาณนี้
แล้วมันเล่นเกมไทยกัน จะเอาพระมาปล่อยหรือว่าอะไรเนี่ยงงนะเนี่ย
ขายทองขายทองด้วย
อย่างนี้เมื่อกี้ลองดูแล้วนะคืออันนี้บอกนะยังไม่เห็นพระน้องเขาเพราะว่าน้องเขาบอกว่าไม่อยากให้ดู แล้วยิ่งบอกว่าปกติหนูไม่เคยให้ใครดูเลยค่ะคำนี้คือทำให้พี่ไม่กล้าไปจับไงเพราะกลัวว่า คือคนอีสานเนี่ยเวลาไปจับหรือไปโดนตัวมันผี เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวพี่จะไปทำอะไรผิดหรือเปล่าไงก็เลยไม่กล้าไปจับ
แต่วันนี้ตัดสินใจละ
ว่า
ให้พี่จับดูได้
จะเอามาปล่อย
ใช่
ถามราคาก่อนเลย
ถ้าแท้มีราคาให้มีตัวเลขให้
นี่เป็นไงเป็นไง
ถ้าแท้มีตัวเลขให้
สรุปใครรับ
แต่ถ้าไม่แท้พี่ต้องหาพระร้านพี่ให้หนูเช่า
เอาแล้ว เป็นไงล่ะ
ของแท้นะ อันเนี้ยวันนี้หนูตัดสินใจแล้ว จับเลยพี่
สรุปว่าพี่เอาพระไปให้น้องดูหรือน้องพระมาพี่ดูนี่
เอามาให้พี่ดูเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอฮะ ดูพระน้องเขานะโทษนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเขาน่าจะมีช่อง YouTube นะฮะหรือว่า
ค่ะ
TikTok ใช่ไหม
ช่อง YouTube เลยพี่เพิ่งเปิดช่องมาเดือนกว่าเอง
เพราะดูจากเขาถือกล้องเขามีทีมงานถือกล้องมาด้วยแล้วก็
กล้องนี้ผ่อนยังไม่หมดเลยนะ
เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหพี่ต้องช่วย โปรโมทอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะยังผ่อนกล้องไม่หมดเลยอีก3-4 งวด
ดูจากทางทีมงานนี่ก็ ไม่ธรรมดานะ
พี่น้องหนูเขาเขินมากพี่อย่าแซวเขาเยอะเขาเขินมากเรื่องจริงเลยจริงๆหนูให้พี่ดูพระหนูจริงๆ
อันนี้มาปล่อยจริงปะเนี่ย อันนี้เห็นน้องเขานั่งนานเหมือนจะมาแกล้งนะ
เฮ้ยพี่หนูไม่แกล้ง
รู้เลยมันต้องมาแกล้งอะไรแน่นอนเพราะว่าเห็นคุยกัน
ไม่แกล้ง หนูแกล้งใครไม่เป็น
กับตากล้องอยู่สองคนแบบเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมาปุ๊บเดี๋ยวพี่เอ็มปุ๊บแล้วก็หยิบออกมาเลยนะ
ไม่ใช่หนู
ชัวร์ดูได้นะ
เอาเลยพี่เอากล้องมาเลยจับได้พี่
โอเคนะครับ
ใจสั่น
เหรียญ อ่ะโทษนะอันนี้ใช่ยอดขุนพลปะ
ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อนวะปะ
ใช่ค่ะ
แท้โอเคเก็บไปเลย
มีตัวเลขให้ค่ะพระแท้มีตัวเลขให้
แท้ รู้ไหมดูจากอะไรรู้ว่า ดูจากประสบการณ์เพราะว่าเหมือนกับเหรียญเนี่ยกรอบทองเนี่ยเขามีเหมือนกับผ่านการใช้มาด้วยแหละแล้วก็สร้อยเนี่ยเขามีแบบร่องรอย
อันนี้พูดจริงหรือขำ
ผ่านสงครามมาเยอะ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวดูให้ อันนี้เหรียญยอดขุนพลเนาะ
ใช่
ใช่จริงด้วยเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เดานะและเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับให้ดูก่อน ชัดไหมพระองค์เล็กนะคือเมื่อกี้เห็นโค้ดข้างหลังนิดเดียวรู้เลย ว่าเป็นยอดขุนพลแน่นอน
พี่ระวังทองขาด
นี่ดูอยู่ทองเนี่ยน่าจะ1 สลึง
พี่ ตีราคาทองให้หนูด้วยนะ
และอยากจะบอกว่าโอ้โหทองไม่ล้างเลยมาหาดำปีเลย ดูจากสายตานะ พี่ว่าพระแท้นะ
คนถือกล้องนี่ขำกันทุกคนเลยนะ
เฮ้ย
พี่
เช่ามาเหรอ เช่ามาเหรอ ทองมาแท้ ทองแท้พระไม่แท้
ไม่แล้วตอนแรกหนูบอกพี่ว่าไง ตอนแรกหนูบอกพี่ว่าไง
ไม่กล้าให้ใครดู
ไม่หนูบอกพี่ว่าถ้าแท้มีตัวเลขให้ แต่ถ้าไม่แท้พี่ต้องเอาพระร้านพี่ที่แบบเนี้ยที่เป็นของแท้อะมาให้หนูเช่า
ไม่ พี่หลังร้านพี่พาวเอามาขายให้หน่อยดิขายน้องหน่อย น้องมาถึงร้านแล้ว มีไหม
ฮัลโหลนะครับ
ฮัลโหล
พี่แต่จริงๆอันนี้มันก็ไม่ได้พระปลอมนะ
เอามึงเอาพะแนงมาก็ได้อะไรนะ
อันนี้จริงๆก็ไม่ใช่พระปลอมนะ
อันนี้เป็นพระแท้คือเป็นพระความหมายคือไงไม่ได้พระปลอม
ก็เป็นโมเดลเป็นโมเดลพระ
คือเป็นพระแต่ว่าถามว่าเป็นพระแหละแต่ว่าไม่ได้เป็น original แต่ไม่ได้เป็นที่เขาปลูกเสก ของแท้อาจจะเป็นแบบเสริมเติมแต่งขึ้นมา
แล้วพี่มีไหม
รุ่นเลยครับ
เนี่ยพระยอดขุนพล หลวงปู่โต๊ะ
มี
พี่ หนูไม่หนูอยากเห็นจริงๆว่าของแท้มันแบบมันแตกต่างกันยังไง
จริงๆ คือส่วนมากพระที่ร้านเนี่ยเราไม่ค่อยเอาพระมาหรอก คือ จะปล่อยในไลฟ์สดเท่านั้น
อืม
แล้วส่วนใหญ่ถามว่ามีไหม น่าจะไม่มีให้ดูหรอก
จริงเหรอ หนูอยากเห็นมากเลยนะ
ปั๊บพี่มี ยอดขุนพลให้น้องดู
ยอดขุนพลมีคนจองมาแล้วนะครับ
ไม่อันนี้คือจะดูตัวอย่างใช่ไหม ดูว่า
ใช่หนูอยากเห็นหนูอยากเห็นไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดูว่าพระแท้เป็นไง แต่อันนี้ของหนูไม่แท้นะบอกก่อนนะ
ค่ะ
โอเค มีใช่ไหมโอเคนะครับอันนี้คือพระที่ จริงๆเขา อันนี้เขาจองไว้แล้วนะเขายังไม่มารับนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้เขาดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน แป๊บนึง อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนคือ พระเนี่ยอย่างของที่น้องเข้ามาเนี่ยพระเขาจะบวมๆหน่อย ก็คือตัวองค์พระเนี่ยเขาจะไม่คม แต่ของพี่องค์เนี้ยพระมันจะคมๆน้องมีกล้องไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
อ่ะน้องเดี๋ยวกล้องให้น้องก่อน ให้ด้วยเนี่ยอ่ะส่องกล้องดูตีกล้องเป็นไหม ดูหยิบพระ ดูได้ไหม โอเค น้องเขามือสั่นเลย
มือสั่น
พุทธคุณแรง
ไม่พี่มือสั่นเพราะหนูอยากได้มากพี่องค์เนี้ย
เอาแล้ว
ได้ไหมพี่แล้ว
ไม่คืออย่างนี้
เขาจะมารับเมื่อไหร่
พระเขา
ไม่ต้องสอบหรอกหนูรู้ว่าของพี่แท้
โอเคเฮ้ยน้องเขาพูดแบบดูดีมากเลยนะ ที่ร้านแท้แน่นอนฮะคือถ้าไม่แท้เราจะไม่เอาออกจากร้านเลยฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เขาจ่ายเงินยัง
อันนี้เขาเช่าไปแล้วครับอันนี้เขาจองแล้วคือเขาเช่าในไลฟ์เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมารับยังไม่มาครับ
หรอพี่เขาจะมาเอาเมื่อไหร่อะคะ พี่หนูอยากได้มาก
คือเขา
หนูเห็นแล้วไง
จองคือเขาจองไว้แล้วพี่นี่เขาโอนเงินครบยัง
โอนครบแล้วครับ
อ๋อ
หรอเท่าไหร่คะพี่เขาโอน
เขาจะ
คือ
ไปเท่าไหร่ หนูแบบหนูอยากได้มาก
อยากได้คือองค์เนี้ยอันนี้แจ้งแล้วกันราคาอยู่ประมาณ20,000 แต่เอาจริงนะ ถ้าหนูอยากได้นะตอนนี้นะไป25,000
ได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้เราเล่น
ไม่หนูให้พี่สัก 15,000ได้ไหม
เราเล่นเราเล่น 15,000ไม่ได้ได้ไงเขาจองแล้ว เขาจองแล้วนะน่าจะต้องรอก่อน
หนูอยากได้มากเลยนะ
ติดตามไลฟ์สดเอ็มเทพ
ไอ
จันทร์พุธศุกร์ เวลา 1 ทุ่ม
จะมีอีกใช่ไหมพี่
มีฮะมีเรื่อยๆครับ
แต่หนูอยากได้องค์นี้มากเลยนะ
เขาจองไว้แล้วฮะ
มันเหมือนแบบ มันมีแบบอะไรบางอย่างอะพี่มันเหมือนแบบจะเป็นของหนูอะ
มีพลังงาน
ใช่ อยากได้
คืออาจจะต้องเป็นองค์ต่อไปนะเพราะว่าจริงๆพระเนี่ยเวลาคนปิดไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นเขาเป็นเจ้าของอะไรเขาฝากเราไว้พี่ขายของน้องไปเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปหาเขาอีกแล้วซึ่งมันคนละองค์ไงแล้วที่สำคัญเลยมันผิดจรรยาบรรณมันไม่ได้
พี่แต่อันเนี้ยมันเป็นพระหนูนะ
เป็นของหนูได้ไง
พระหนู
ฮะ
พระหนูอันเนี้ยหนูจ่ายตังค์แล้ว
พี่พาใคร
อันนี้หนูไม่ได้เอาอันนี้หนูจ่ายตังค์แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน เขายังไม่มารับเขาบอกว่าเขาไปเชียงใหม่
พี่
อ่ะอันนี้หนูไปประมูลมาเหรอ
ไม่ หนูไปปิดที่ไลฟ์พี่มา
อ้าว
หนูไปปิด
จริงไหมเนี่ย
ใช่หนูพิมพ์ปิดอย่างนี้เลยปิดพระยอดขุนพลหลวงปู่โต๊ะ
ชื่ออันนี้ชื่ออะไรครับเดี๋ยวให้ดู
หนูชื่อ Mayry May ค่ะ
นี่นะฮะ ชื่อน้องเขานะครับ ได้ไหม
ใช่ไหม
ชื่ออะไรฮะ
Mayry May ค่ะเนี่ยพระหนู
อ้าว แล้วตอนมาไม่ได้บอกมารับอ่ะ
ก็หนูอยากให้พี่ดูพระหนูไง
อ๋อจะมาหลอกเช็คพระโอ้
หนูอยาก ไม่ <laughs> ไม่ได้หลอกเช็คหนูอยากให้พี่แบบเออ
แม่ เอ้า เอ๊ะปิดประตูเลย มาแล้วน้องเขามาแกล้งอีกแล้วโอ้โห
ไม่ได้แกล้งพี่หนูอยากให้พี่ลองดูพระให้
ไม่น่านะเห็น คุยอะไรกับตากล้องซุบซิบซุบซิบเดี๋ยวแกล้งพี่เอ็มดีกว่า
ไม่ หน้าใสพวกหน้าใส ซุบซิบ
อันนี้พาน้องนะ
ใช่พระหนูค่ะชัวร์ค่ะหนูมีหลักฐานด้วย
ชัวร์นะ เอางี้วันนี้คือมาแกล้งใช่ไหม
ไม่ได้มาแกล้งหนูอยากให้พี่แบบดูหนูจะได้แบบหายข้องใจไงพระหนูที่หนูแบบ สมัยวัยรุ่นเลยนะ
อ๋อโอเค ก็คือใช้
แล้วนี่ก็แบบว่าเงินเก็บหนูตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยนะพระองค์เนี้ย หนูไม่เคยเช่าพระแบบตำร้านอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะ น้องเขามารับพระนะ อาจจะแบบน้องอาจจะมาแกล้งใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งอยากเจอพี่ด้วย
อ๋อโอเคครับได้พระแล้วนะ
ได้พระแล้วทีเนี้ยก็เอาไปเปลี่ยนใส่เลยอันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย เปลี่ยนสลับไปเลยเนาะ
สลับเลยเพราะว่า
นี้มาเช่ายอดขุนพลเนื้อทองแดง เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาเช่าเนื้อทองคำ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆทองคำเดี๋ยวขอบคุณน้องเขาด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอ็มด้วยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เมย์ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ใช้เวลาเดินทางก็ไป1ชั่วโมงกับ1ชั่วโมงนะคะ ก็ไปจากสุขุมวิทก็ถือว่าไกลอยู่นะ แต่เมย์ไปตอนที่แบบตอนมันเย็นแล้วรถมันก็เลยติดใช่ไหม แล้วแบบมีเรื่องตลกมากเลย คือตอนเข้าไปถ่ายใช่ปะแล้วเมย์แบบ เมย์ไปกับน้องเมย์อะซึ่งแบบให้มันเข้าไปช่วยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเขินมากเลยนะ ไม่รู้มันเขินอะไร คือเขินแบบ เขินพี่เขาอะแหละคงเขินพี่เขาแหละ เพราะว่าน่าจะดูแบบน่าจะดูคลิปพวก YouTube ดูของพี่เขาเยอะเกินไปเนาะพอเวลาไปเจอตัวจริงอ่ะมันก็เลยเขิน กลายเป็นว่าตอนแรกเมย์ให้ไปเป็นเพื่อนใช่ไหมไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ามีผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะแบบมีผู้ชายอยู่เยอะพวกที่แบบมาแบบปล่อยพระเช่าพระอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ กลายเป็นว่าแบบมันไม่กล้าเข้าไปตอนแรกอะเมย์ก็เลยแบบ เอาวะแบบไหนๆน้องมันก็เขินแหละมันก็เหลือเราแค่คนเดียวนี่แหละเราก็ต้องกล้าเข้าไปเนาะแล้วเช่าพระพี่เขาไว้ด้วยก็แบบมัวเขินก็ไม่ได้เข้าไปเอาอะเนาะ แล้วสรุปคือแบบก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้บอกพี่เขานะว่า แบบมารับพระอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่เขาว่า เราแบบจะเอาพระที่เราใส่อะมาให้เขาดู <laughs> อันนี้ไม่ได้เจตนาแบบไม่ได้เจตนาจะแกล้งพี่เขาเลยนะคือแบบ <laughs> ก็อยากให้เขาดูพระด้วยนั่นแหละแต่ก็แบบว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายหรอกคิดว่า คนน่าจะเยอะแล้วก็เกรงใจพี่เขาด้วยเนาะแบบไม่ได้บอกว่าจะไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เอากล้องไปด้วยเพราะว่าคือเอากล้องติดรถอยู่ตลอดอยู่แล้วอะนะ ถ้าสมมุติว่าแบบ มันบังเอิญได้ถ่ายก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่ามีหลายคนก็รู้จักพี่เขานะคะแล้วก็อยากไปปล่อยพระหรือเช่าพระร้านพี่เขาแหละแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะแต่พอดีเมย์มีโอกาส ได้ไปแล้วก็เลยถ่ายวอล์กมาฝากเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าในคลิปของพี่เขาอะเห็นพี่เขาชอบอำชอบแกล้งแบบชอบแกล้งคนอื่นเวลาแบบเอาพระไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไหนลองเอาพระไปให้พี่เขาดูบ้างดิไหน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 เราก็แบบ เช่าพระรุ่นที่เราใส่อยู่แหละแต่เราก็แบบแต่เมย์ก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเมย์ก็มาแบบมาหาข้อมูลอะเนาะว่าแบบว่าพระที่เมย์ห้อยอยู่ตอนแรกอะมันน่าจะเป็นของปลอมหรือยังไม่ได้เป็นพระแท้หรือไม่ก็เป็นแบบเหมือนทำขึ้นมาแบบ แจกแต่ไม่ได้ทำไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รู้อยู่แล้วแหละก็เลยแบบ ก็เลยสั่งจองพระรุ่นนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปเอาใช่ปะแล้วคือ <laughs> แล้วเมย์อ่ะคือเข้าไปใช่ปะแล้วก็เลยไปตามไปเรียกน้องข้างนอกมาคือไปคุยกับพี่เอ็มก่อนก็คุยกับพี่เอ็มแบบพี่เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูขออนุญาตถ่ายแบบถ่ายคลิปหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเอาไปลงแบบไปลงช่องหนูเนาะเผื่อใครอยากมาแล้วไม่กล้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตพี่เขาพอขอได้แล้วขอเสร็จแล้วไปตาม <laughs> ต้องไปตามน้องข้างนอกมามันอายมากคือแม้กระทั่งแบบว่าให้แค่ถือกล้องให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อายอะงงมากเลยอายอะไรอะ ไม่ใช่สาวๆซะหน่อยนี่เขาพี่เขาเป็นผู้ชายนะคืออายอะไรเราก็แบบ แล้วสุดท้ายก็เรียกเข้ามาถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ก็เลยของพี่เขาก็น่าจะถ่ายอะไรเห็นแบบกล้องเยอะเลยนะคะก็แบบว่าเห็นมีน้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็แบบกำลังถ่ายแล้วคือเมย์ก็ตื่นเต้นยอมรับแหละว่าตื่นเต้นเพราะว่าพี่เขาพอแบบมีผู้ชายอยู่เยอะเนาะมันเป็นร้านแบบมันเป็นร้านเช่าพระแหละเมย์ก็ไม่เคยไปร้านเช่าพระเลยนะแบบเดินเข้าไปอย่างเงี้ยไม่เคยเลยแต่ทีนี้ แต่ว่าเห็นพี่เขาในคลิปเล่นเงี้ยคงแบบไม่น่ากลัวอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอไปแล้วก็จะมี น้องผู้หญิงแบบคอยเปิดประตูให้ก็มีผู้หญิงอยู่นะคะมีน้องผู้หญิงอยู่ไม่ได้มีแต่ผู้ชายเนาะแล้วก็แบบกำลังพูดคุยกันอยู่ก็กำลังจะเอาพระให้พี่เขาดูเนี่ยแหละ แล้วอยู่ดีๆก็แบบสวิตช์คือไฟอ่ะดับไฟมันกระพริบนิดนึงเมย์ก็แบบเอาแล้วแบบ เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> แต่รอบแรกรอบสองเอาอีกกระพริบอีกคือแบบแล้วเมย์เป็นคนที่แบบเวลาไปไหนแล้วไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยเมย์จะคิดเลยนะเฮ้ยอะไรอ่ะแล้ว ในร้านพี่เขาก็มีแบบพระเพออะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะเมย์ก็เอาแล้วก็แบบก็แกล้งพูดกับพี่เอ็มว่าเฮ้ยพี่แบบอะไรแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแต่จริงๆในใจอะอะไรวะแบบกลัวอะไรอย่างงี้ไงกลัวไม่ได้กลัวคนนะหมายถึงกลัวแบบ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทีเนี้ย แล้วสุดท้ายแล้วคืออะไรรู้ปะคือน้องเราอ่ะมันอายจนแบบมันถอยหลังแบบ หลังอ่ะไปโดนกับสวิตช์ไฟเว้ยโดนแบบ โดนแล้วปิด <laughs> นึกออกปะพอเรารู้แค่นี้แล้วเราก็แบบเฮ้ยคือแบบไอเราอุตส่าห์คิดว่าแบบเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามารับพระเนาะแบบ เราก็อดขำไม่ได้แล้วคืออย่าไปแซวมันอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็ถ่ายแบบก็ถ่ายมันก็เอาแบบพระมาให้ดูนี่แหละ เอาให้พี่เขาดู พี่เขาก็ดูให้แหละแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าน่าจะไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเมย์ไม่ได้กะจะอำพี่เขานะเอาจริงๆนี่อยากจากใจเลยไม่ได้กะจะอำพี่แล้วพี่เนี้ยก็เลยแบบมาเฉลยตอนหลังแหละว่าเมย์อ่ะสั่งแบบคือเช่าพระพี่เขาไว้แล้วก็โอนเงินให้พี่เขาแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยแบบนั่นน่ะพระหนูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบไม่ได้เจตนาแบบจะแกล้งพี่เขาเลยนะแล้วก็ สุดท้ายแล้วเมย์ก็ได้พระของเมย์มาแล้วนะคะนี่ พอดูเสร็จแล้วไหนๆมันก็เป็นคลิปแล้วแหละทุกคนจะต้องรู้แล้วแหละว่าฉันอะ ไปเช่าพระอะไรมาอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้แล้วแหละนะว่าพระอะไรคือ เมย์จะบอกว่าจริงๆแล้วอะแบบ คนเรามีพระแบบมีพระแท้ๆสักองค์หนึ่ง ติดตัวห้อยแขวนไว้อะก็ดีนะคะเอาไว้แบบคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ คือแบบบางคนไม่กล้าแบบ ไม่กล้าไปเช่าไม่กล้าไปแต่ว่าอันนี้ของเมย์คือบังเอิญจริงนะก็คือพระของเมย์ก็คือจริงๆจริงแล้วพระของเมย์เป็นองค์นี้นะ เป็นพระองค์นี้ที่เมย์เอาไปเลี่ยมกรอบทองมานะคะแล้วเมย์ก็ใส่ประจำอยู่ แล้วทีนี้เมย์ตอนแรกเมย์ก็ไม่ได้รู้จักเพจพี่เขาเลยพี่เอ็มเนี่ยไม่ได้แบบตอนแรกก็ไม่ได้ติดตามหรอก แล้ววันนั้นนะคือนั่งกินส้มตำอยู่แล้วพี่เขาไลฟ์สดแล้วน้องผู้ชายคนเนี้ย คือเขาก็เปิดไลฟ์สดมาเขาก็เปิดไลฟ์สดแล้วเขาก็บอกเลยนะว่า เนี่ยพี่ดูดิเดี๋ยวพี่เขาไลฟ์สดอีกแล้วนะดูสิเขากำลังแบบเอาพระมาให้เช่าเลยอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็สั่งส้มตำกินนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ เนี่ยดูสิดูสิก็พูดอยู่นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เล่นพระน้องเขาไม่ได้แบบไม่ได้เล่นพระไม่ได้อะไรหรอกคือเขาก็น่าจะชื่นชอบในตัวพี่เอ็มเวลาเขาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็แบบดูสิดูสิเขาก็ยื่นโทรศัพท์มาอยู่นั่นแหละแล้วเมย์ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูกินส้มตำก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูไม่มีหรอกไม่น่าจะมีพระที่แบบอยากได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเว้ยแล้วทีนี้พี่เอ็มก็บอกว่าคือเขาก็เอ่ยชื่อพระที่เราใส่อะที่เราคล้องอะที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอ่ยชื่อขึ้นมาเฮ้ยเมย์ก็แบบเมย์ก็ได้ยินใช่ไหมพี่บอกเฮ้ยเอามานี่ดิเมย์ก็บอกว่า เอามานี่ดิแบบแย่งโทรศัพท์มาเลยเว้ยแย่งโทรศัพท์มาแล้วว่าเฮ้ยอันนี้ไงพระที่อยากได้นึกออกปะเมย์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นความบังเอิญจริงๆนะเพราะว่าพระร้านพี่เขาว่าเยอะมากแล้วเมย์ก็ไม่ได้ว่ามาคอยติดตามดูคลิปพี่เขาหรือรู้จักอะไรมาตลอดคือไม่ได้ดูถ้าสมมุติเป็นร้านพวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือเงี้ย เมย์จะกดติดตามเพื่อที่จะแบบ CF เสื้อผ้าอะไรเงี้ยประจำก็จะรู้ใช่ป่ะว่าเขามีอะไรขายอะไรเงี้ยแต่ว่าพระร้านพี่เอ็มอ่ะ มันต้องบังเอิญแบบจริงๆถึงจะแบบเฮ้ยเปิดมาเจอพอดีแล้วเมย์ก็บอกเฮ้ยทำไงทำไงต่อทำไงต่อไอ้น้องก็เลยเชียร์ใหญ่เลยกดกดกดเร็วกดว่าปิดกดว่าปิดแล้วก็เอ่ยชื่อพระของเราอ่ะที่เราจะ F อะไรเงี้ยเมย์ก็พิมพ์เลยว่าตอนนั้นคือแบบในร้านส้มตำมันก็แบบเหมือนเพลงก็เสียงดังใช่ป่ะเมย์ก็แบบฟังไม่ค่อยถนัดอะได้ยินแต่ชื่อพระตัวเองแหละ เป็นเนื้อที่ตัวเองใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์ก็พิมพ์ไปแต่เมย์คิดว่ามันน่าจะมีคนน่ะที่เขาแบบที่เขาพิมพ์ปิดหรือ CF แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็มันก็ไม่เด้งเหมือนมันก็ไม่เด้งมาในระบบอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าหมดแล้วเมย์ก็แบบเสียใจอ่ะไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะตอนแรกที่กดเมย์ก็แบบแกล้งแบบมัวลีลาพูดง่ายๆคือแบบเหมือนทะเลาะกับตัวเองอยู่อะไรอย่างงี้ไง ก็บอกน้องไปว่าไม่เอาไม่เอาไม่กดเลยอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์เมย์ก็พูดอย่างงี้เว้ยน้องเมย์พูดว่าไงป่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยืมก่อนเดี๋ยวให้ยืมโอ้โหงงมากคือแบบอันนี้เป็นอะไรกับพี่เขาปะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบเมย์ก็ยังขำมันอยู่เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ยืมกดเลยกดเลยเดี๋ยวให้ยืมเงินถ้าไม่มีเงินก็พูดอย่างนี้เว้ยเมย์ก็แบบ สุดท้ายแล้วคือพระในไลฟ์อ่ะก็คือแบบ เหมือนเนื้อนั้นอ่ะก็น่าจะหมดแล้วมีคนแบบ F ไปแล้วใช่ป่ะแล้วเมย์ก็อายมากเลยอ่ะคือประมาณแบบไม่เคยไป CF แบบ ไม่เคยไป F แบบพระเครื่องอ่ะหมายถึงแบบเพจพระเครื่องอ่ะนึกออกป่ะแล้วเมย์ก็อายอ่ะแล้วคือแบบแต่ทะเลาะกับตัวเองยังไม่จบก็คือตามมาที่ หลังบ้านหมายถึงแบบในข้อความเพจอะนะตามมาในข้อความเพจอีก ก็ไปพิมพ์ว่า พี่อยากได้พระแบบรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอีกไหมคะเผื่อเขามีอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมย์ก็พิมพ์ไปทีนี้แอดมินเขาก็แบบ เหมือนเขาก็หายไปพักหนึ่งน่าจะแบบลูกค้าเยอะนั่นแหละ แล้วเมย์ก็ไม่เป็นไรหรอกน่าจะไม่แบบพระจะน่าจะไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลอบใจตัวเองอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วทีนี้อีกวันนึงแอดมินก็โผล่มาแอดมินก็พิมพ์มาเลยว่า ยังเหลือนะคะอะไรอย่างเงี้ยยังเหลือนะครับแบบเหลือเนื้อนี้นะเป็นเนื้อแบบทองแดงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พิมพ์มาก็จ่ายเงินเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแหละก็เลยแบบว่า พี่หนูฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเองอะไรอย่างงี้ไงเมย์ก็คิดว่า ถ้าเกิดมีโอกาสถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็คิดอย่างงี้ไง พี่หนูเดี๋ยวหนูไปเอาเองนะไม่ต้องแบบจริงๆแล้วเขาส่งไปรษณีย์ได้นะคะเขาส่งแบบ ส่งมาให้ได้แต่ว่าเมย์บอกเขาไว้ว่าเดี๋ยวไปรับเอง ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากจะไปเช่าพระหรือเอาพระไปปล่อยเหมือนเมย์นะคะหรือว่าอยากเอาพระไปดูว่ามันเป็นพระปลอมหรือเป็นพระแท้อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปที่ร้านพี่เขาได้เลยพี่เขาใจดีมากนะคะก็คือ เข้าไปได้แต่ว่าถ้าสมมุติบ้านอยู่ไกลก็แนะนำว่าให้ส่งพัสดุดีกว่านะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เมย์ก็ต้องพูดมาเยอะมากคลิปนี้เมย์จะพูดเยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเรื่องราวที่มันแปลกใหม่มากมันไม่ใช่เป็นคลิปที่แบบพาไปท่องเที่ยวหรืออะไรที่เมย์เคยทำมานะอันนี้เป็นคลิปที่แบบ แปลกใหม่แปลกประหลาดมากสำหรับตัวเมย์ที่ไปร้านเช่าพระนะคะยังไงเมย์ก็ฝากกดติดตามช่องเมย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะถ้าใครอยากให้เมย์ไปตรงไหนไปทำอะไรถ้าเมย์ทำให้ได้เมย์ก็จะไปให้นะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ